เฮ็ดหยังบัดนี้
ทาเล็บจ้ะ
ทาเล็บจ้ะ
เฮ็ดคลิปมันวันนี้ แป๊บนึง
<laughs> มีสมาธิเฮ็ดบ่น้อ
พอได้อยู่
พอได้อยู่ โอ้ยเหม็น มีสมาธิเฮ็ดคลิปบ่น้อ
มีเยอะมีเยอะ
เอ้าเงยหน้าขึ้นมานี่
เสร็จแล้วนี่
หน้า <laughs> เงย <laughs> ทำคลิปไทยกลาง
อือฮึ
กับไทยอีสานเนี่ยจ้ะ
จ้ะ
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 เอ็มหนูเอ้ยแม่ก็เว้าไทยกลางหนูก็ตอบเป็น
แม่ อีสาน
อีสานคือเก่าเนาะ คำนี้แม่ชอบมากเลยแม่ขอเริ่มคำแรกได้ไหม
จ้ะ
เอ็มหนูเคยเห็นเวลาปลามันหายใจไหม
บบบบ
<laughs> หนูไปบ้านน้านิกแล้วมันมีปลาทองอยู่แล้วหนูเรียกมันว่าไอ้บ๊อบอ่ะมันทำยังไงบ๊อบบ๊อบบ๊อบเห็นไหมเวลาปลาขึ้นมาหายใจบนน้ำเขาจะพูดว่ายังไง
<laughs> บบบบบบ ปลาบบบบ <laughs> ว่าปลาบอน
เอาดีๆ ปลาบ้อนนะ <laughs> อหย่างปลาบบบของลูกเนี่ยเอ็มคำไหนอีกเนาะอ่ะเดี๋ยวมองดูอะไรแบบนี้มอง
มอง มองแนม
แนม
แนมเบิง
แนมเบิงทะลุเลยทะลุเข้าไปเลย
แป๊บนะอันนี้หนูจะสลับสอด
สอดมา <laughs> สลับกับอะไร
ลอด
<laughs> ลอดลอดมันคือลงข้างล่างลูกถ้าทะลุมันคืออยู่ตรงกลางลูกเออแย่งเหมือนไปแย่งเอาของเล่นกันหรือแย่งอะไรกันแย่งของกัน
เออ ญาติแนวกินญาติแนวเล่น
อยากน่ากินแนวน่าเล่นเอมเป็นแผลเป็น
เหมือนที่หนูเป็นบนหัวเขาอะเหรอหมายถึง
ยาใช่
เป็นแป้ว
เป็นแป้วเอมเวลาโดนของร้อนๆมาเอียงวะภาษาไทยกลางเอิ้นหยังวะ <laughs> เดี๋ยวของเหมือนของร้อนๆมานาบเราอะ
กระทะน้ำร้อนอะไรแบบเนี้ยเหรอ
ของร้อนเหมือนเตารีดเหมือนกระทะเหมือนอะไรมานาบอย่างเงี้ยเหมือนเตาอบ
ดาด
มันดาด <laughs> แม่ก็จักสิเว้าไทยกลางจั่งใดเว้ยใส่แต่ดาดไรก็ได้เอ็มอะไรอ่ะ
มีไหม
อ่ะเหมือนสมมุติหนูเดินอยู่ใช่ไหมเดินที่เราไปสะพานอะไรที่อะไรนะที่เกาะช้างเหรอที่เดินเดินสะพานแดงอ่ะแล้วมันมีรูอ่ะแล้วเดินเดินไปมันมีรูเดินตกหลุมอะไรแบบเนี้ยตกอะไร
อือฮึ ปอง
ตกปองมันวะ
หลอดปอง
ตกปองหลอดปอง
มีอะไรอีกไหม
อืมแม่คิดคำหนึ่งออกคำว่าเกลี้ยงเลยเกลี้ยงสะอาดเอาเรื่องแบบเกลี้ยงเลย
เกี้ยง ล้างจานแล้วมันเหลื่อมนะบอกหมายถึงแบบให้มัน
อืมหมายถึงล้างจานเกลี้ยงเลยล้างเกลี้ยงสะอาดเลยอย่างเงี้ย
เอ่มร่อน
รอนแม่คิดไม่ออกแล้วอ่ะมีคำไหนอีกอะ ไม่มีแล้วอ่ะ
ไม่มีแล้วเหรอ
เอาแค่นี้ก่อนก็ได้ เดี๋ยววันหลังคิดมาใหม่ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ทาเล็บต่อเหม็นๆลูก
นี่ไงเอาพัดลมมาวาง
เป่าเจ้าของเด้แล้วมันมาทางแม่เลย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ